Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Champ Rider ครับในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับออกเดินทางไกลครับไปรับลมหนาวกันที่เขาใหญ่นะครับเป็นเวลา สองวัน หนึ่งคืนนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ปั๊มบางจากครับหทัยราษฎร์นะแต่เดิมเนี่ยจากเดิมเนี่ยเป็นเอสโซนะนี่ก็เปลี่ยนสีเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็เติมน้ำมันไปแล้วนะครับหนึ่งถังนะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับได้มา สามจุดแปด ลิตรนะครับทริปนี้เราวิ่งเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับทุกคนโอเคตังทอนมาแล้วขอบคุณครับ ไปครับทุกคน ตอนนี้เราได้น้ำมันมาแล้วเต็มถังนะครับแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางนะครับตอนนี้เราก็ reset trip แล้วครับให้เป็นศูนย์เนาะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าทริปนี้นะครับเราวิ่งไปกี่กิโลนะครับไปครับทุกคน let's go ครับพร้อมไหม
ค่ะ
ไปเที่ยวไหนบ้างวันนี้พาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนบ้าง
ไปหลายที่ค่ะ
หลายที่นะมีคาเฟ่สวยๆไหมวันนี้
เยอะเลยค่ะ
มีเยอะเลยนะโอเคครับทุกคน let's go ครับ ไปครับทุกคนเริ่มต้นออกเดินทางครับเก้าโมงเช้าครับที่ปั๊มบางจากหทัยราษฎร์ครับ เห็นเขาว่ามันหนาวเลยนะแต่ทำไมบ้านเรามันรู้สึกร้อนๆเดี๋ยวเราจะขึ้นเขาใหญ่ทางนครนายกนะครับขึ้นทางด่านเนินหอมครับทุกคน ลัดออกไปทางด่านปากช่องครับแล้วก็ไปหา ที่กินที่เที่ยวครับที่นอนด้วยฝั่งปากช่องแล้วกันเนาะ ไปครับทุกคน let's go ครับ ดอกบัวตอง นี่ยังไม่ต้องไปถึงดอยแม่อูคอแล้วพี่หนิง <laughs> ดอกบัวตองเพียบเลยครับทุกคน <laughs> ดอกบัวทองปลอม ใครไปภาคเหนือช่วงนี้ก็อาจจะได้เห็นทุ่งดอกบัวตองที่สวยงามนะครับ ซึ่งเราเคยไปมาเมื่อสองปีที่แล้วเนาะ สวยงามมากจริงๆครับทุกคน นี่ครับทุกคนร้านบะหมี่โหน่งนะครับโอ้โหนี่คนเยอะมากเลยเนาะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสามแยกโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับซึ่งเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้นะครับสำหรับโรงเรียนนายร้อยจปรเนาะเดี๋ยวเราจะตรงเข้าเมืองครับทุกคนตรงไปทางนี้แหละนะครับตอนนี้ก็ สิบโมงสิบแปดนาทีแล้วนะครับวิ่งมาเจ็ดสิบห้ากิโลน้ำมันลดไปครึ่งถังครับสามขีดเดี๋ยวเราไปหาเติมกันนะครับข้างหน้าเนาะก่อนขึ้นเขาใหญ่นะครับ นี่ครับทุกคนทางขึ้นเขาใหญ่ก็ไปทางนี้ได้เหมือนกันนะทางลัดเข้าสู่เขาใหญ่สามสิบกิโลครับ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋ว ออนไลน์ด้วยเนาะ e-ticket นะครับ ถ้าจำไม่ผิดสองคนกับรถหนึ่งคันประมาณแปดสิบบาทครับสำหรับค่าขึ้นเขาใหญ่นะ เฮ้ยไฟเขียว เติมคันเร่งหน่อย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราแวะทานข้าวเช้ากันก่อนนะครับที่ร้านข้าวมันไก่ในตัวเมืองนครนายกนะครับก็เดี๋ยวทานง่ายๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปหาลุยคาเฟ่กันเนาะพี่หนิงเนาะลองท้องก่อนเนาะไปครับทุกคนลุยกันครับ นี่ครับทุกคนข้าวมันไก่ของเรามาแล้วนะครับนี่คนนู้นซอยแล้ว <laughs> อ้าวพี่หนิงลุย เป็นไงพี่หนิงอิ่มแล้วเรียบร้อย เป็นไงอร่อยไหมข้าวมันไก่ อร่อยนะเมื่อกี้ถูกดีครับทุกคนเมื่อกี้ก็ทานไปสองจานพิเศษเนาะกับน้ำหนึ่งขวดคิดตังออกมาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับสำหรับข้าวมันไก่สองจานนะโอเคเลยอิ่มท้องแล้วครับลุยต่อได้นะจากตรงนี้นะครับไปถึงด่านเนินหอมประมาณสามสิบกิโลครับทุกคน ไปครับ let's go ทุกคนเดินทางต่อครับ ตอนนี้ก็ สิบโมงห้าสิบแล้วนะครับทุกคน เราอยู่กันในตัวเมืองนครนายกนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเจอปั๊มน้ำมันแล้วนะครับปั๊ม พี ที นะครับเราก็จะเติมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะครับก่อนขึ้นเขาใหญ่ครับ เฮ้ยแก๊สเหรอ เฮ้ยมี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 น้ำมันอยู่ อุ้ย เกือบล่อพี่พนักงานเขาจะแล้วครับเมื่อกี้ทริปนี้วิ่งแก๊สเก้าสิบห้าครับเอาแก๊สเก้าสิบห้าเต็มถังครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เติมน้ำมันไปเก้าสิบบาทนะครับได้มา สองจุดสี่ ลิตรนะครับ ก็ตีซะจากกรุงเทพบ้านเราเนาะมาถึงตรงนี้นครนายกก็ใช้น้ำมันไปเก้าสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าประหยัดอยู่นะวิ่งไปสักกิโล วิ่งไปเก้าสิบเอ็ดโลครับก็ตกโลละเกือบเกือบบาทได้นะครับ เฉลี่ยกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะผมดูหน้าปัดให้นะครับ เฉลี่ยสี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรได้นะครับ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเก็บบิลไว้นะครับไปคำนวณให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าทริปนี้นะครับเราวิ่งไปกี่บาทเนาะ ไปครับทุกคนเดินทางกันต่อครับตอนนี้น้ำมันของเราเต็มถังแล้วครับอุ่นใจมากๆหลายคนคงสงสัยนะว่าทำไมผมไม่ติดโทรศัพท์แล้วก็ดูแผนที่ไปด้วยนะจะได้แบบไม่ต้องหลงทางนะ ไอตัวนี้มันไม่มีการสั่นครับทุกคน พอมันไม่มีการสั่นแล้วอ่ะเซ็นเซอร์กล้องมันจะเสียนะครับก็เลย ติดเฉพาะในยามจำเป็นเท่านั้นนะครับสำหรับที่จับมือถือเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราแวะดื่มกาแฟกันสักแก้วครับแล้วเราก็ขึ้นเขาใหญ่กันนะครับตอนนี้เราจะมาแวะกันที่ เนินหอมคาเฟ่ครับเป็นคาเฟ่ที่เราเคยมาในทริปล่าสุดกับ ซี บี อาร์ เนาะ ก็ภายในร้านเขาก็บรรยากาศดีนะทุกคนก็จะมีป้ายนะครับให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลย นะแล้วก็เนี่ยบรรยากาศคล้ายๆแบบเป็นบ้านดินนะครับ สวยมากนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เครื่องดื่มมาแล้วนะครับ เป็นอเมริกาโน่นะเขาเสิร์ฟมาในเป็นแก้วกระดาษแบบนี้นะครับ แล้วก็ของพี่หนิงเป็นชาเขียว ไม่ใช่แก้วใสนะ เป็นแก้วกระดาษครับ ก็ปิดฝาแบบนี้ ไปครับทุกคนลุยต่อครับ ข้างหน้าของเราเป็นด่านเนินหอมนะครับ ก็เราซื้อตั๋วไปแล้วนะ เป็นตั๋วอิเล็กทรอนิกส์นะ e-ticket ครับ ผ่านแอป คิว คิว นี่นะครับ ป้ายอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ วันนี้คนเยอะเหมือนกันนะทุกคน นี่ครับทุกคน เราซื้อตั๋วมาแล้วนะครับ แล้วก็ให้พี่เขายิงได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ผ่านด่านเนินหอมมาแล้วนะครับ พอเข้ามาถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ย ข้างในก็จะเป็นถนนสองเลนสวนแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงนะ แต่พอเข้ามาถึงเขาใหญ่แล้วเนี่ย แดดออกก็จริงนะทุกคน แต่ว่าอากาศมันเย็นมากนะ รู้สึกได้ถึงความเย็นเลยครับ สำหรับระยะทางนะครับ จากด่านเนินหอมไปถึงด่านปากช่องเนี่ย ระยะทางโดยรวมอยู่ประมาณ ห้าสิบ กิโลนะครับ ห้าสิบ กิโลเมตร จากจุดที่เราเช็คอินเข้ามาที่หน้าประตูด่านเนินหอมเนาะ เดี๋ยวจุดหมายต่อไปนะครับ เราก็จะไปหาที่พักนะครับ แถวๆด่านปากช่องนะ วันนี้รถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ ในเขาใหญ่เนี่ยครับ ก็จะมีที่เที่ยวหลายที่เลยนะครับ เช่นน้ำตกเหวสุวัต ผาเดียวดายนะ ผาตอมใจนะครับ แล้วก็จุดสูงสุดของเขาเขียวนะครับ ก็จะอยู่ที่เขาใหญ่นี่แหละ แต่เขาเขียวนะครับ เราเคยขึ้นไปแล้วหลายรอบแล้วนะครับ ที่ไปกินไข่เจียวหมีนะ เดี๋ยวรอบนี้เราคงไม่ได้ขึ้นนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปที่ด่านปากช่องเลยนะครับ แล้วก็ไปหาที่พักกันก่อนนะครับ โอ้ทุกคนตรงนี้มีลิงด้วยครับ โอ้ลิงเพียบเลย เฮ้ย เฮ้ย สอยกันตรงนี้เลย <laughs> โอ้ทุกคน ลิงกำลังมีเพศสัมพันธ์กันนะเมื่อกี้นี้ ยังไงวะเนี่ย <laughs>
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเดินเล่นกันที่ทำการแห่งชาติเขาใหญ่กันแป๊บหนึ่งนะครับ ด้านหน้าของเรานะจะเป็นสะพานแขวนนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน นี่ครับทุกคน ด้านหน้าของเราเป็นสะพานแขวนนะ สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสะพานเป็นแบบไหนนะ โยกเยกโยกเยกนิดนึงนะครับสำหรับสะพานแขวนนะ โอ้โห ตรงนี้ก็เป็นคลองนะครับ สะพานแขวนตรงนี้ก็เดินเข้าไปข้างในนะ เป็นสะพานเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ตรงนี้เราไม่เคยเดินมาเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปสักนิดนึงเนาะ แล้วเราค่อยเดินออกมา ทุกคนตรงนี้มีช้างตัวใหญ่ด้วย ใหญ่ไหมพี่หนิง จะพาไปดูอุณหภูมิกันหน่อยดีกว่า ว่ากี่องศานะครับ อุณหภูมิตรงนี้นะครับที่ผมเห็นนะ ยี่สิบสามจุดสอง องศานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับ เย็นกว่าแอร์บ้านเรานะ แอร์บ้านเราที่เปิดเปิดอยู่ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศาครับ แต่ที่เขาใหญ่ ยี่สิบสาม องศาแล้วก็เย็นเลยครับ นี่นะ อุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ก็ สิบหก องศานะครับ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่
ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายๆแล้วครับ ประมาณบ่ายโมงได้นะครับ เกือบๆบ่ายสองแล้วแหละ
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we
อากาศดีมากครับที่เขาใหญ่ แดดออกแต่เย็นนะ
ใช่เย็นสบาย
ยี่สิบสามองศาครับทุกคน สุดยอดเลยนะ
กลางคืนหนาวแน่
ครับ กลางคืนหนาวแน่ คืนนี้เราหนาวแน่ๆครับ หลังจากตรงนี้นะครับ เราก็จะเดินทางนะครับ ลงจากเขาใหญ่แล้วนะครับ ก็จะไปหาที่พักกันก่อน ที่ดูๆไว้ก็น่าจะเป็นนายโจนะ นายโจรีสอร์ทครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเต็มหรือยังนะ
เต็มหรือยัง
เห็นว่ามีที่พักราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อย บาทนะครับ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนะ แล้วก็สวยด้วย ใหม่ด้วยนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเข้าน้ำก่อนเนาะ โอเคครับทุกคน พบกันที่นายโจนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนายโจรีสอร์ทแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่าเขามีที่พักให้เราหรือเปล่านะครับ ในคืนนี้เนาะ ถึงแล้วครับ นายโจรีสอร์ทนะครับ โอเค จอดรถก่อน ไปครับทุกคน อดนอนที่นี่ครับ เต็มครับ เดี๋ยวเราไปหาใหม่ครับ ก็เดี๋ยวไปหาดูละแวกนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวหาต่อนะครับ เมื่อกี้ห้องละพันสามเก้าสิบนะ แต่ว่ามันสูงไปหน่อยนะ ผมอยากได้สักประมาณเจ็ดร้อยครับ เดี๋ยวเราไปหาดูก่อนเนาะ เมื่อกี้พันกว่าบาทครับ พันสาม มันสูงไปหน่อยครับ ผมตั้งงบไว้ประมาณคืนละเจ็ดร้อยครับ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาท ไปครับ มันต้องมีสักที่แหละ
A few moments later.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ห้องพักแล้วนะครับ ห้องพักที่นี่มีชื่อว่านภารีสอร์ทนะครับ ห้องนี้ได้มาในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับทุกคน ในห้องพักเขาก็มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูครับ มีทีวีนะครับ หนึ่งจอนะ มีตู้เย็นให้ด้วยนะทุกคน ก็มีเตียงนอนประมาณ ห้า ฟุตได้นะครับ มีแอร์ให้ด้วยนะ ก็โอเคนะทุกคน พาไปดูห้องน้ำหน่อยพี่หนิง
ค่ะห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ
อืม ห้องน้ำเขาก็สะอาดดีนะครับทุกคน โอเค มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับ ผมก็เอาของนะครับ ลงมาเก็บเนาะ แล้วก็พักผ่อนกันแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ เราจะออกไปหาอะไรกินกันในแถวนี้แหละนะ ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราออกไปหาขับรถเล่นกันนะครับ ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วครับทุกคน รถเราวิ่งมาหนึ่งร้อยเก้าสิบสามกิโลนะครับ ไปครับลุยต่อครับทุกคน จุดหมายต่อไปนะครับไปถ่ายรูปเล่นกันที่ทอสกาน่านะครับ หน้าประตูนะเข้าไม่ได้ครับ ถ้าไม่พักข้างในเขาไม่ให้เข้านะครับเมื่อกี้ลองเปิดที่พักดูกับพี่หนิงดูเนาะคืนละห้าพันกว่าบาทนะโอ้โห เราจ่ายไม่ไหวนะครับคืนละห้าพันนะ <laughs> ไปครับ let's go ครับทุกคนอีกประมาณแปดกิโลครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราแวะกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันแป๊บนึงดีกว่าเนาะเมื่อกี้ว่าจะไป ทอสกาน่าแล้วแต่มันหิวมากนะครับเดี๋ยวเราลองมากินก๋วยเตี๋ยวดูก่อนแวะร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันแป๊บนึงนะที่แรกก็แบบว่าจะแบกท้องไปถึงตอนเย็นไม่ไหวครับหิวก่อนนะ ไปลุยต่อ โอ้ตัวอ้วนปุ๊กเลย
นี่ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ
เนี่ยทุกคนดูสิน่าทานมากๆเลยนะก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับ อ่ะพี่หนิงจัดการลุย
ลุยค่ะ
อ่ะ
ถ่ายรูปก่อนนะคะ
โอเค ยังไงพี่หนิงก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยเนาะราคาไม่แพงด้วยนะเมื่อกี้ห้าสิบกับหกสิบบาทเนาะพิเศษหกสิบธรรมดาห้าสิบบาทครับที่ร้านนี้นะทุกคน Back the Cafe นะทางไปทอสกาน่านะครับเดี๋ยวจุดหมายต่อไปแล้วเราไปถ่ายรูปเล่นกันที่ทอสกาน่าเนาะพี่หนิง ร้าน Back the Cafe นะร้านนี้ก็บรรยากาศดีครับราคาไม่แพงราคาปกติมากๆปกติมาคาเฟ่นี่ราคาจะบวกเข้าไปอีกนิดนึงนะครับแต่ร้านนี้ไม่ไม่บวกเยอะ ห้าสิบหกสิบ บาทโอเคครับรับได้ครับร้านนี้นะ Back the Cafe แต่โลโก้เขาคล้ายๆเหมือนร้าน barber ไหมตัดผมเนาะ <laughs> ไปทุกคน เที่ยวต่อครับ เดี๋ยวต้องรีบไปหน่อยแล้วเพราะว่าเดี๋ยวแสงมันจะหมดครับเพราะว่าหน้าหนาว มืดไวหน่อยทอสกาน่าไปอีกประมาณแปดกิโลครับจากตรงนี้จริงๆแถวนี้คาเฟ่เยอะมากนะทุกคนน้ำมันเหลือสองขีดแล้วนะครับเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวเราไปเติมแล้วแถว ที่พักเรานะครับเห็นปั๊มปตทอยู่ปั๊มหนึ่งนะครับ ถึงแล้วครับทุกคนทอสกาน่านะเดี๋ยวเราหาที่จอดถ่ายรูปเล่นกันหน่อยดีกว่า ถึงแล้วครับทอสกาน่า Toscana Valley นะครับถึงแล้วนะเดี๋ยวเราจะขี่เข้าไปดูด้านในนะครับแต่รู้สึกว่าเขาจะไม่ให้เข้าไปถึงด้านในสุดเลยนะนอกจากว่าเราจะพักที่ตรงนี้แล้วเราถึงจะเข้าไปได้ นี่เนาะเราก็น่าจะเข้ามาสุดแค่ประมาณนี้นะพี่หนิง นี่ครับ Toscana Valley นะโอ้โหสวยมาก อันนี้อะไร อาร์ สิบห้า เอ็ม เออ อาร์ สิบห้า เอ็ม สวยมากเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงทอสกาน่าวัลเล่แล้วนะครับ ข้างหลังของเราก็เป็นหอเอียงนะแต่รู้สึกเมื่อกี้พี่เขาว่ามันเป็นโรงแรมนะ ดูดิสวยมาก ด้านหน้าทอสคาน่านะครับตรงนี้นะแต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้พักด้านในนะครับ ด้านในก็เป็นโรงแรมนะที่พักก็ประมาณ ห้าพัน นะครับคืนละประมาณ ห้าพัน บาทนะครับบรรยากาศเขาเหมือนแบบอยู่เมืองนอกมากเลยนะ ใครยังไม่เคยมีโอกาสได้ไปเมืองนอกก็มานี่นะสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ได้นะ สวยมากๆสวยจริงๆนี่เป็นประตูทางเข้านะครับ ส่วนขวามือของเราก็จะเป็นหอเอียงนะครับ นี่เลย โอ้แสงกำลังสวยเนาะทุกคนตอนนี้นะ ยังไงพี่หนิงสวยไหม เนาะ มาตอนนี้ช่วงต้นต้นฤดูหนาวเนี่ยอากาศดีมากครับใครผ่านมาเขาใหญ่ครับก็แวะมาเที่ยวได้นะครับตรงนี้นะรู้สึกว่าจะเป็นโรงแรมด้วยแหละแต่ไม่แน่ใจว่าคืนละกี่บาทแต่ผมว่าน่าจะหลายตังค์อยู่นะครับสำหรับตรงหอเอียงเนี่ย
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงปั๊มปตทหมูสีแล้วนะครับของเราเหลือสองขีดเนาะเดี๋ยวเราเติมไว้นะครับพรุ่งนี้เช้าเราไปเที่ยวกันครับตอนนี้รถของเราวิ่งมาสองร้อยสิบกิโลครับโอเคเราเติมน้ำมันกันก่อนครับทุกคน ในส่วนทริปนี้นะครับเราวิ่งน้ำมันเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับซึ่งปกติประจำวันเนี่ยผมจะใช้เป็น อี ยี่สิบ เนาะรอบนี้ลองวิ่งแก๊สเก้าสิบห้าดูบ้างนะครับแก๊สเก้าสิบห้าเต็มถังครับ ล้นแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เติมน้ำมันไปนะครับหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับได้มา สองจุดเก้า ลิตรครับเมื่อกี้เติมหกไปอีกแล้วนะครับ <laughs> รถคันนี้เติมทีไรหกตลอดนะ Aerox เนี่ย เดี๋ยวให้พี่หนิงขับกลับที่พักนะครับทุกคนไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเอาติดเครื่องอ่ากำเบรกหน้าสตาร์ทอ่าเอาขี่ไปไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปพบกันพรุ่งนี้เช้านะครับบ๊ายบาย ทุกคนแมวเข้าห้องนะครับ ออกออกมาก่อนเร็ว
The next day.
สวัสดีเช้าวันที่สองของการเดินทางครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่สวนดอกไม้ Hokkaido เขาใหญ่นะครับโอ้โหบรรยากาศสวยมากครับทุกคน อือหือ สวยมากทุกคนดูดิบรรยากาศแบบนี้นะสุดยอดเลยครับ เฮ้ยหลวงพี่ หลวงพี่มาถ่ายรูปด้วยอ่ะ ยังไงพี่หนิงเช้านี้อากาศดีไหมประมาณยี่สิบองศาได้มั้ง ตอนนี้กี่โมงนะประมาณแปดโมงครึ่งครับตอนนี้นะ ผมดูนาฬิกาแป๊บนึงครับ นี่ครับทุกคนตอนนี้แปดโมงยี่สิบหกนาทีนะครับ อากาศดีอยู่เลยนะสวนดอกไม้ตรงนี้มีค่าเข้าด้วยนะครับทุกคนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะเขาให้มาเป็นคูปองแบบนี้นะครับ
อืม ส่วนลดค่ะ
เนี่ยเป็นส่วนลดคาเฟ่ได้ใบละกี่บาทเนี่ยใบละยี่สิบบาทนะครับ ก็มาเที่ยวชมได้นะทุกคนอยู่ติดถนนธนรัตน์เลยนะครับ นี่นะติดถนนตรงนี้เลยนะครับ รถเราก็จอดอยู่ด้านหน้านะที่จอดรถยนต์ก็เยอะนะที่จอดมอเตอร์ไซค์ก็โอเค ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในตรงที่อยู่ ตรงกลางดีกว่านะ น่าจะเป็นคาเฟ่นะครับ เมื่อกี้ถามพี่เขาบอกว่ามี ชุดกิโมโนให้เช่าด้วยนะครับสองร้อยห้าสิบบาท สำหรับค่าเช่านะครับ ใครอยากใส่ชุดกิโมโนก็จัดได้นะครับ เออดอกตรงนี้สวยนะมีสีม่วงๆไม่แน่ใจว่าดอกอะไรอ่ะ นี่ทุกคนสวยมากครับ
I want you to know. Secrets start in your heart so slow.
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บของกันที่ห้องพักนะครับแล้วเราก็คุยต่อกันเนาะตอนนี้ก็สิบโมงนะครับอยู่ที่สวนดอกไม้ Hokkaido นะครับก็ใครผ่านมาก็แวะมาเที่ยวได้นะครับนี่นะข้างๆนี่เขาก็มีสวนสตรอเบอรี่นะทุกคนนี่ครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เอาของขึ้นรถเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะ move นะครับไปหากาแฟกินกันสักแก้วหนึ่งครับแล้วเราก็เดินทางกลับกรุงเทพกันนะครับทุกคน ไปกันครับ พร้อมยังครับพี่หนิง
พร้อมค่ะ
หิวชาเขียวหรือยัง
อยู่แล้ว
หิวแล้วนะโอเคครับทุกคนเดินทางกันต่อนะครับตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครับ สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีนะครับรถของเราวิ่งไปสองร้อยแปดสิบสามกิโลนะครับน้ำมันเหลือครึ่งถังแล้วประมาณขี่ไปขี่มายุบไปครึ่งถังเลยนะครับหลังจากที่เราเติมน้ำมันไปเต็มถังเมื่อวานเนาะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปเติมอีกนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งกลับทางมิตรภาพดีกว่านะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เรามาทางนครนายกเนาะเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวกลับทางปากช่องครับเมื่อคืนนี้นอนดึกมากทุกคนตอนตีหนึ่ง ดู MotoGP แข่งนะครับสนามกาตาร์เมื่อคืนนี้เนาะแข่งเที่ยงคืนกว่าจะจบก็ประมาณตีหนึ่งได้นะครับเมื่อคืนก็นอนดีครับทุกคนไม่มีอะไรเนาะหลับฝันดีครับหลับปุ๋ยเลยนะครับดูแข่งเสร็จก็นอนเลยประมาณตีหนึ่งครับแล้วก็ตื่นมาประมาณหกโมงกว่าๆนี่ไงปั๊มปตทนี่แหละ ที่เติมน้ำมันเราหกเมื่อวานนี้เนาะ ครึ่งถังออกถนนใหญ่ได้อยู่ครับสบายๆประมาณสามสิบกิโลได้ครับ ไปครับทุกคน let's go ครับ นี่ทุกคนเมื่อกี้พี่หนิงตาดีครับเห็นคาเฟ่ร้านเนี้ยหัวกวางเนี่ยฮิวคาเฟ่ครับเดี๋ยวเราวนไปดูกันแป๊บหนึ่งครับ เฮ้ย get one buy one หนึ่งฟรีหนึ่งเว้ย เอาลุยสิครับหนึ่งฟรีหนึ่ง ไม่ใช่แก้วสองร้อยนะหนึ่งฟรีหนึ่งอย่างเงี้ยป่ะ <laughs> โอ้นี่ขวามือนี่อะไรเนี่ยสวยจัง ดูฮารูฮารามากเลย ครับไปคาเฟ่ไปทางนี้หรือเปล่าครับ
ตรงไปนะครับผม
ครับ
ตรงหน้าโรงแรมนั้นจะมีป้ายเขียนเป็นคาเฟ่ฮิล
โอเคครับขอบคุณครับพี่ โอ้โห เบนซ์วอลโว่ทั้งนั้นเลย โอ้โหคาเฟ่นี้ ทางเข้าลึกลับดีครับทุกคน
นมสดคาราเมลค่ะ
โอเคดื่มนมบำรุงร่างกายก่อนนะ หนาวไหมยังหนาวอยู่เลยนะ
หนาวมาก
อืม
หนาวลม
หนาวลม <laughs> อ้าวดื่ม โอเคตอนนี้เราขึ้นมาถ่ายรูปกันที่ชั้นสี่ครับ viewpoint มา ดูกันครับ ครับ ครับครับแล้วขาลงก็กดไปชั้นหนึ่งเหมือนเดิม ครับขอบคุณครับ โอ้โหสวยมากครับทุกคน เป็นจุดชมวิวนะครับตรงนี้โอ้โห ดีนะที่เราเดินขึ้นมาเนาะโอ้โหได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้นะ นะครับผมพาไปดูครับทุกคน เนี่ยต้องขอชื่นชมพี่หนิงนะเมื่อกี้ตาดีนะเห็นร้านนี้ก่อนเนาะ ไงพี่หนิงสวยนะโอ้โหสวยมากครับ ดูดู
บันไดอ่อนด้วย
ฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายก็เป็นเขาใหญ่นะโอ้โหลูกเบ้อเริ่มเลยครับ ฝั่งขวาก็จะมีพระองค์ใหญ่ด้วยนะครับสาธุครับ นี่เลยนะร้านเขา กี่โมงแล้วเนี่ยเที่ยงแล้วโอเค เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันนะครับแล้วเราก็ไปกินข้าวกลางวันเนาะแล้วเราก็กลับกรุงเทพกันครับทุกคนเดี๋ยวค่าน้ำมันครับเดี๋ยวผมมาสรุปให้นะว่าทริปนี้เราวิ่งไปกี่บาทนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าทริปนี้นะว่าน้ำมันเบอร์ห้าสิบเนี่ย Valvoline วี อาร์ วัน Racing ที่เราเปลี่ยนมานะครับจะเป็นยังไงบ้างนะแต่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะในรอบสูงๆเนี่ยผมชอบมากเลยมันเดินได้ smooth มากๆครับแต่ในเมืองผมมองว่าเบอร์สี่สิบน่าจะตอบโจทย์การใช้งานของผมมากกว่าครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ถนนธนรัตน์แล้วนะครับทุกคนก็ระยะทางจากตรงนี้ไปถึงถนนหลักเนี่ยประมาณสักยี่สิบกิโลได้ครับเดี๋ยวระหว่างทางนี้น่าจะมีปั๊มน้ำมันครับเดี๋ยวเรารอดูครับว่าจะเจอปั๊มน้ำมันของอะไรเนาะแต่น่าจะเป็นปตทครับคุ้นๆตาอยู่ว่ามันมีนะอยู่ฝั่งขวามือนะครับโอ้โหเส้นนี้คาเฟ่เยอะมากทุกคนอยู่สามวันยังกินไม่หมดเลยครับเส้นนี้เต็มไปหมดเลยติดติดกันหมดเลยครับเนี่ยนี่ก็มีอีกแล้วเนี่ย โอ้ นี่เป็นลานกว้างมีงานอะไรสักอย่างนะแต่เร็วๆนี้เห็นว่าจะมีงาน Big Mountain ด้วยนะครับ งานแสดงดนตรีสดนะครับที่เขาใหญ่นะ เติมน้ำมันเรียบร้อยครับเมื่อกี้เจ็ดสิบบาทครับ ได้มา หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ จริงๆมันยังไม่เต็มดีเท่าไหร่นะหยอดได้อีกหน่อยหนึ่งแต่เขาคงกลัวล้นนะมั้ง
A few moments later.
บ่ายโมงนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านบ้านไม้ชายน้ำนะครับก็กำลังจะเข้าไปทานข้าวกันนะครับก็หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับกรุงเทพกันเลยนะครับก็ไม่มีกิจกรรมอะไรละก็เหลือแต่แค่ไปเติมน้ำมันเนาะแล้วก็สรุปค่าน้ำมันให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ โอเค ไปทานข้าวกันครับทุกคน โอ้โหร้านนี้สวยนะ โอ้นี่ครับบ้านไม้ชายน้ำ โอ้ร้านสวยมากทุกคน ร้านนี้ตั้งอยู่ในตัวอำเภอปากช่องนะครับ โอ้ร้านบรรยากาศดีมาก กินอะไรกันดีเรา เนี่ยเมนูเพียบเลยครับก็มีกะหรี่ปั๊บนะครับปลาหมึกแดดเดียว สองร้อยห้าสิบบาท ตอนนี้อาหารเราก็มาแล้วนะครับ สั่งเป็นชุดเซตส้มตำไปนะปลาทูอีสานครับ แล้วก็แกงคั่วหอยขมนะ ก็ของพี่หญิงมีชาเขียวแก้วนึงอ่ะพี่หญิงลุยกินเสร็จแล้วก็กลับบ้านกัน
ค่ะ อร่อยมาก
แล้วแต่ร้านเขาสวยนะ ข้างนอกมีที่ถ่ายรูปเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราออกไปถ่ายรูปเล่นกันนะ ก่อนกลับนะทุกคน เราก็มาเก็บบรรยากาศโดยรอบนะครับ ตรงนี้เขามีสะพานให้ด้วยนะทุกคน โอ้โห เดินแล้วโคลงเคงโคลงเคงนะ นี่แม่น้ำเส้นนี้แหละที่เรานั่งกินข้าวกันอยู่ตรงนู้นนะ โต๊ะที่เรานั่งนะครับ ไป เดินไปดูครับว่าข้างในมีอะไรครับ แต่น่าจะเป็นร้านกาแฟครับทุกคน โอ้โห ทุกคนพอข้ามสะพานมามาเจอคาเฟ่อยู่ด้านในนะ ใหญ่โตมากครับพี่หนิง เออ ไม่น่าเชื่อนะร้านนี้พื้นที่เยอะมากนะทุกคน ตั้งแต่เราเดินเข้ามาร้านข้าวเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ข้ามสะพานมาเจอกับคาเฟ่แบบนี้นะ โอ้ริมน้ำครับทุกคน
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening?
ไปครับทุกคน ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองสี่สิบเอ็ดนาทีครับ เราอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับโคราชนะกว่าจะถึงบ้านเราก็เกือบเกือบสองร้อยกิโลได้อยู่หรือมั้ง เดี๋ยวเติมน้ำมันกันอีกสักรอบครับ แล้วเราก็มาสรุปกันเนาะว่ารถเราวิ่งไปกี่กิโลครับ แล้วก็ใช้น้ำมันไปกี่บาทนะครับแต่ร้านเมื่อกี้เข้าท่านะทุกคน บ้านไม้ชายน้ำเนี่ย ใครมาปากช่องครับแวะมาได้นะ ผมว่าโอเคเลย
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกรุงเทพแล้วนะครับ แล้วก็แวะปั๊มปตทนะแถวบ้านผมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าทริปนี้เราเติมน้ำมันไปกี่บาทนะครับสำหรับทริปนี้นะครับผมเติมน้ำมันไปสี่รอบนะครับ ใช้เงินเติมน้ำมันไปสี่ร้อยบาทนะครับ วิ่งไปทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบหก กิโลครับ พอเราเอามาเข้าแอปคำนวณของแอปเติมน้ำมันนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่ สิบสี่จุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ตกกิโลเมตรละแปดสิบสตางค์นะครับก็ถือว่าประหยัดนะทุกคนสำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับสำหรับเจ้า Aerox นะครับก็เดินทางไปทั้งหมดนะสี่ร้อยแปดสิบหก กิโลก็สบายๆนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงน้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่องรอบนี้ผมใช้เป็นของ Valvoline วี อาร์ วัน Racing นะเบอร์ห้าสิบนะก็ใช้งานได้ดีนะผมแช่ความเร็วสูงๆเนี่ยเก้าสิบ ร้อย เก้าสิบ ร้อยนะครับก็ถือว่าทนความร้อนได้ดีนะครับก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับ Valvoline วี อาร์ วัน Racing นะเบอร์ห้าสิบนะครับ ซึ่งเบอร์ห้าสิบเนี่ยผมว่าเหมาะสำหรับการเดินทางไกลมากกว่านะถ้าในเมืองเนี่ยใช้เบอร์สี่สิบก็พอครับแต่เดินทางไกลก็แนะนำเบอร์ห้าสิบดีกว่าครับเอาอยู่ครับสำหรับ Aerox นะเพราะผมก็ใช้งานมาหกปีกว่าแล้วครับกำลังจะเข้าปีที่เจ็ดนะก็ถือว่ายังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ เป็นไงถามคนซ้อนบ้างเมื่อยไหม ไม่เมื่อยเนาะ สบายสบายโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเอาไปพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย